ดินอีกตอนหนึ่งเนาะทุกคนที่แม่น้องไข่มุกหามา เพราะว่าได้ได้เงินด้วยน้ำพักน้ำแรงจาก ประเทศไทยเนาะ ครับสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบอร์สุขุสุคนเนาะวันนี้ก็มาเข้าสู่ทางสองแม่น้องไข่มุกคือเก่าอันนี้ก็คือเป็นดินที่แม่น้องไข่มุกไปหาเงินอยู่เมืองไทย มาซื้อ เอาไว้นะทุกคนแต่ว่านี่ให้เข้าเจ้าปลูกมันแต่ว่ามันเข้าเจ้าก็บ่งามดอกเนาะ เพราะว่ามันเป็นดินว่างเนี่ยก็ให้ ให้เข้าเจ้าปลูกมันนะทุกคน เพราะว่าแถวบ้านแถวบ้านแม่น้องไข่มุกนะเข้าเจ้าพากันปลูกมัน สับปะหลังเนาะ ก็เลยว่าเออดินเปล่าวางหมองนี้แม่แม่น้องไข่มุกอะจริงๆเสือมันเป็นป่าเป็นป่าเบิดเลยนะทุกคนพูดอย่างไปไปหอดพุ่นไปหอดเสาตัวนั้นพุ่นแหละมันก็เป็นดินบ่ค่อยงามปานใดดอกเป็นดินยาวเนาะ แต่ว่าเข้าเจ้าขายกับแม่น้องไข่มุกก็ซื้อไว้ ซื้อไว้หลายปีเลยแหละ ตอนนั้นก็ได้ อันนี้ก็แบบ เป็นเสาแดนหอดพุ่นได้ทุกคนหอดหอดพูนเสาปูนหมองพูนพุ่นเด้อเป็นเสาแดนนี่ก็อีกฝั่งเบื้องนี่ก็ติดเฮือนเขาเจ้า ฝั่งเบื้องนี่ก็ติดเฮือน ติดเฮือนเขาเจ้า ก็นี่ก็เป็นดินตอนหนึ่งที่แม่น้องไข่มุกหามาด้วยน้ำพักน้ำแรง อีก อย่างหนึ่งอีกดินเป็นดิน ไปหามันเป็นความภูมิใจ ของ อันนั้น คนใช้แรงงานเนาะที่ไปอยู่บ้านต่างบ้านต่างเมืองเพิ่นแต่ว่าก็สามารถหาเก็บเงิน เก็บเงิน เฮ็ดซื้อซื้อดินซื้อดอนไว้เนาะ ก็คือเป็นความภูมิใจแฮงถึงแม้ว่ามันสิเป็นเล็กๆน้อยๆก็สร้างเนาะ นี่เด็กดินก็สิประมาณนี้นะทุกคนก็บ่กว้างปานใด แม่นเขาน้องขโมยขันเสือเป็นป่าเลย แต่ว่า ให้เขาเจ้ามาปลูกมันเนาะนั่นแหละดินก็หอดพูน แต่ว่าเพื่อนหลังนี้ก็เป็นเงินของคนแบบไปทำงานอยู่เมืองไทยนะทุกคน ไปทำงานอยู่เมืองไทยแล้วก็ ไปทำงานอยู่เมืองไทยแล้วก็มาสร้างเฮือนสร้างซ่านเนาะ อันนี้ก็เป็นดินของ แบบส่วนมากก็คือเฮือนบ้านแม่น้องไข่มุกอะ มีแต่คน ไปทำงานอยู่ไทยได้เงินไหม เฮ็ดเฮือนเฮ็ดศาลนะทุกคนจ้า เนี่ยมีทุนก่อกำพงกำแพงหยังคักแน่นะ มีแต่เฮือนหลังใหญ่ๆใหญ่ๆ แต่ละคน อันนี้ก็เป็นหมู่บ้านแม่น้องไข่มุกเนาะแต่ว่า ก็คือแบบมีแต่เฮือนหลังใหญ่ๆงามๆนะทุกคนจ้า เนี่ยคือจังเฮือนหลังนี้ก็ป้าดบ่เคยเห็นจักเทื่อ เป็นบ้านหลังใหม่นะทุกคน ที่อันป้าสัตว์งามนี่ เฮือนไผอันนี้คืองามแท้
แม่ปุ้ย
โอ้เขาได้เงินเมืองนอกเนาะ สมโพธิว่าไงเอาเขาเฮ็ดใหม่เนาะเขาบ่เคยเห็นจักเทื่อเลยเฮือนหลังนี้นะ
เขาเอาหมดเมืองเนาะเอาหมดเมืองไทย
เนาะงามตีหั่นตอนเฮามาปีนั้นยังทันได้มี เข้ามาตั้งใหม่เนาะ โอ้ก่อกำแพงข้างในเขาเป็นพี่น้องกันบ่สองหลังนี่
แม่กับลูก
อ๋อ เขาเขาได้เงินเมืองนอกเมืองนาวติ
ใส่ขนมค่ะ
ขนมจะได้ไปหาเฮ็ดเพื่อสิมีขนม
มาแต่ไทยตลาดกินในตี้
<laughs> ไปหาเฮ็ดเพื่อสิมีขนมป้าแต่สะอ่อนเฮือนเขาเจ้าเนาะ ก่อกำพงกำแพงคักแน่
เพื่อน บ่สะอ้อน
เอ้าก็เขามีก็เงินก่อกำพงกำแพงคักแน่นะหลังบักใหญ่เนาะ
คือบ่ได้อัน
เพื่อนเมียใหม่บอกคำพัด
เฮ็ดไปหาเฮ็ด ป้าดบนในทุกคนสามจะเป็นหลังใหญ่หลังงามแท้
ไปย่าง
ย่างกะย่างไปไปไปอันนี้เขาเป็นดีได้กินเงินเมืองนอกเมืองนานะทุกคนเพราะว่าเขามีพี่น้องอยู่สหรัฐเนาะก็เลย
ไปไปไป
ก็ได้ได้มา <laughs> ก็ได้ได้มาแบบสร้างเฮือนสร้างศาลนะทุกคน ทางนี่ก็อันนี้ก็ทางไปหาเฮ็ดลูกลูกสาวก็ดึงใหญ่ได้ว่ามันสิบ่ฮอดฟ้าเฮ็ดแหละอีเวนลูกว่า ว่ายุงกินอีแม่นะเขาเลี้ยงหยังหั่นน่ะ เลี้ยงหมูบ่อูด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  นั่น
ฮอด